7 วิธีปฏิบัติตัวเพื่อเป็นแสงสว่างในที่ทำงานของคุณ ต้นฉบับภาษาอังกฤษจาก YMI เราใช้เวลาส่วนใหญ่ในที่ทำงาน ถ้าอย่างนั้นการเป็นแสงสว่างในที่ทำงานก็น่าจะเป็นสถานที่เริ่มต้นที่ดีในการทำหน้าที่พยานของพระเยซูคริสต์จริงไหมครับ แต่บางครั้งการทำแบบนั้นในวันอาทิตย์หลังจากได้ฟังคำเทศนาที่หนุนใจ ก็น่าจะทำได้มากกว่าการทำในระหว่างสัปดาห์ที่แสนจะเหน็ดเหนื่อย หรือถูกบั่นทอนกำลัง ท่ามกลางสภาพแวดล้อมของที่ทำงานที่ไม่เป็นคริสเตียน แล้วอย่างนั้นเราจะสำแดงการดีเพื่อจะทำให้เพื่อนร่วมงานของเราอยากรู้จักพระเจ้าและยกย่องพระองค์ได้อย่างไรกัน แม้ว่ามันจะดูน่ากลัว แต่มันก็เป็นไปได้ เรามาลองดู 7 วิธีที่ทำได้จริง เพื่อจะนำแสงสว่างของพระคริสต์ไปยังที่ทำงานของเรากัน ข้อที่ 1 จงยืนยัน ให้บอกคนอื่นว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมีคุณค่า มันเป็นเรื่องง่ายที่เราจะมองเห็นความขี้เกียจและความไม่ได้เรื่องของคนอื่น ซึ่งเป็นเหตุให้เราต้องทำงานมากขึ้น แต่บ่อยครั้งแค่ไหนที่ลองมองหาข้อดีของคนอื่นในการทำงาน เจ้านายของคุณเคยให้คำติชมที่มีประโยชน์ต่อโครงการของคุณบ้างไหมครับ คุณเคยสังเกตเห็นจุดเด่นหรือจุดแข็งของพนักงานฝึกงานที่คุณร่วมงานด้วยบ้างหรือไม่ คุณมีเพื่อนร่วมงานที่คุณไว้วางใจจะทำงานได้อย่างถูกต้องชัดเจนและมีระบบระเบียบบ้างไหม จงฝึกฝนตัวเองที่จะเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราเห็นคุณค่า และให้ยืนยันกับพวกเขาเพื่อให้กำลังใจและยกย่องพวกเขา ข้อที่ 2 จงยอมรับ ให้กล้ายอมรับเมื่อคุณทำผิดพลาด เรามักถูกล่อลวงให้พยายามปกปิดความผิดของตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในที่ทำงานของเรา ให้เราถ่อมใจและกล้าที่จะยอมรับความผิดพลาดของเรา และทำงานหนักเพื่อลดผลกระทบด้านลบที่อาจเกิดขึ้นแทนที่จะทำงานเพื่อความก้าวหน้าของตัวเอง ด้วยการกระทำแบบนี้เรามีโอกาสที่จะแสดงถึงความถ่อมใจอย่างพระเยซูคริสต์ไม่ใช่ของตัวเราเอง ข้อที่ 3 จงยอมขอโทษ ให้ใช้ข้อบกพร่องของคุณเพื่อชี้ให้ผู้อื่นรู้จักกับพระเยซูคริสต์ เราทุกคนเคยเจอวันที่เรารู้สึกเหมือนโดนงานกำลังจิกหัว ในช่วงเวลาที่เรากำลังรู้สึกว่าถูกถาโถมด้วยข้อเรียกร้องต่างๆนานาของงาน หรือกำลังผิดหวังกับการกระทำของคนอื่น เรามีแนวโน้มที่จะหมดความอดทนหรือไม่ระมัดระวังคำพูด ไม่ว่าเพื่อนร่วมงานของเราจะคิดว่ามันสำคัญหรือไม่ เราก็ควรจะกล่าวคำขอโทษเนื่องจากอารมณ์ชั่ววูบของเรา และขอให้เขายกโทษให้ในกรณีที่จำเป็นที่สำคัญที่สุดคือให้เรามีบุคลิกที่สำแดงความเมตตาความสุภาพอ่อนโยนและอดทนนานอย่างชัดเจนให้สมกับที่พระเจ้าทรงเรียกให้เราเป็น ข้อที่ 4 จงยกย่อง ให้พูดถึงสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ การบ่นเป็นการเริ่มต้นของหัวข้อสนทนาที่ง่ายที่สุด แต่ว่าเราสามารถเลือกกล่าวคำขอบคุณแทนได้ เราอาจจะมีเพื่อนร่วมงานที่ดีหนึ่งคน หรือได้มีโอกาสร่วมงานทำงานในโครงการใหม่ๆ เราก็สามารถขอบคุณสำหรับการทำงานที่ให้ทักษะและให้การพัฒนาเพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเราในอนาคต ในทางปฏิบัติ ความรู้สึกขอบคุณจะมีส่วนช่วยทำให้เกิดสภาพแวดล้อมด้านบวกในการทำงานมากขึ้น อีกทั้งยังช่วยให้จิตใจของเราฝึกนับพระพรและขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระพรที่พระองค์ทรงประทานให้ ข้อที่ 5 จงช่วยเหลือ ให้สละเวลาส่วนตัวของคุณเพื่อช่วยเพื่อนร่วมงาน พอถึงเวลา 5 โมงเย็น พวกเราส่วนใหญ่จะตื่นเต้นที่จะได้เลิกงาน พอถึงเวลา 5 โมงเย็น พวกเราส่วนใหญ่ก็จะตื่นเต้นที่จะได้เลิกงาน แต่เราสามารถสร้างผลกระทบในทางที่ดีต่อคนอื่นๆได้ หากเรายอมสละเวลาอันมีค่าของเรา นอกเวลางานเพื่อจะรับใช้คนที่เราทำงานด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเสนอการช่วยเหลือเพื่อนที่ทำงาน เพื่อทำการย้ายบ้าน หรือนำอาหารไปเยี่ยมคนบางคนที่กำลังพักฟื้นหลังผ่าตัด จงสำแดงความรักของพระเจ้าต่อเพื่อนร่วมงานของเรา โดยปรนนิบัติพวกเขาทุกเวลาเท่าที่เราสามารถจะทำได้ ข้อที่ 6 จงเป็นเพื่อน ให้หาวิธีสร้างความสัมพันธ์แบบสร้างสรรค์ มีกิจกรรมมากมายสร้างมิตรและเหมาะที่จะช่วยให้เราเข้าสังคมกับเพื่อนร่วมงาน ชวนกันมาเล่นกีฬา หรือจัดงานสังสรรค์แสดงความยินดีกับผู้ที่กำลังจะเป็นพ่อแม่มือใหม่ หรือทานอาหารกลางวันร่วมกันในร้านอาหารเปิดใหม่ใกล้ๆที่ทำงาน การใช้เวลาเข้าสังคมกับเพื่อนร่วมงาน จะช่วยให้เรามีพื้นที่สร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกว่า และไม่ใช่แค่ผิวเผิน ซึ่งเป็นการเริ่มต้นที่ดีที่สุดในการแบ่งปันพระกิตติคุณกับพวกเขา ข้อที่ 7 จงสนับสนุน ให้อธิษฐานเผื่อเพื่อนร่วมงานของคุณอย่างจริงจัง มันเป็นเรื่องง่ายที่จะลืมไปว่าเพื่อนร่วมงานของเราก็มีชีวิตส่วนตัวและต้องต่อสู้ดิ้นรนเหมือนกัน เมื่อเรามองไปรอบๆ ถึงแม้จะเป็นที่ทำงานเล็กๆ เราก็จะพบว่าคนมากมายกำลังเผชิญปัญหาหลายอย่างปะปนกันไป ไม่ว่าจะเป็นการนอกใจ การเสพติด ปัญหาครอบครัว หรือภาวะซึมเศร้า ซึ่งเรามักจะมองไม่เห็น ดังนั้นจงอธิษฐานเผื่อเพื่อนร่วมงานของเราอย่างจริงจัง ขณะที่เราอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยพวกเขา เราจะระลึกได้ว่าพระเจ้าคือความช่วยเหลือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับพวกเขา จงมองไปรอบตัวเราด้วย หัวใจแบบที่พระเยซูทรงอธิษฐานเผื่อผู้ที่ข่มเหงพระองค์ และอธิษฐานอย่างสุดใจเพื่อให้พวกเขาได้รู้จักพระเจ้า ถ้าเราคิดถึงการเป็นแสงสว่าง เพื่อนร่วมงานของเราคือกลุ่มคนที่เรามีโอกาสแบ่งปันพระกิตติคุณ หรือสำแดงลักษณะชีวิตแบบพระเยซูให้เขาได้เห็นมากที่สุด ดังนั้นให้เราเดินเข้าไปที่ทำงานด้วยความตั้งใจใหม่ ที่จะสะท้อนแสงสว่างของพระเยซูออกมาในทุกสิ่งที่เราทำ